ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบนะว่าต้องร่วมมือกัน ร้านค้าไหนแม่ค้าพ่อค้าที่ปฏิบัติอยู่แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ เทศบาลท่าน้ำอ้อยม่วงหักเห็นใจครับ เนื่องจากว่าไม่มีตลาดนัด พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่มีที่ขาย เราก็ให้มาค้าขายครับ แต่ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามแนวทางตามมาตรการนะครับ แต่ฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ขายยังปล่อยปละละเลยกันแบบนี้ เดี๋ยวมันมีการแพร่ระบาดกันขึ้นมา อะไรจะเกิดขึ้นครับ กัน ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก โดยท่านร้อยตำรวจตรีวิรัช โตอิ้ม นายกเทศมนตรีนะ วันนี้ลงพื้นที่มานะครับ รองนายก ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข เจ้าหน้าที่นะครับ มาประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าจะให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับ เราจะได้มีที่ค้าขาย เราจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แล้วก็ปลอดภัยครับ เรื่องความปลอดภัยสำคัญที่สุด